สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เรื่องเล่าดึกดื่น คืนนี้เรามีเรื่องเล่าสยองขวัญไทยแท้ที่มีหลักฐานทางวัฒนธรรมมาฝากกัน เรื่องเสียงเรียกจากหิ้งบรรพบุรุษ เป็นเรื่องเล่าที่สะท้อนความเชื่อเรื่องผีบ้านผีเรือนที่คนไทยเราถือกันมาแต่โบราณ เตรียมตัวให้พร้อม เพราะเรื่องนี้จะพาเราไปสัมผัสความน่าขนลุกที่ผสมผสานกับภูมิปัญญาไทย และเมื่อจบเรื่องรับรองว่าทุกคนจะได้เรียนรู้บางสิ่งเกี่ยวกับวัฒนธรรมการเคารพบรรพบุรุษของเรา งั้นเรามาเริ่มกันเลยครับ เสียงเรียกจากหิ้งบรรพบุรุษตอนที่1บ้านเก่าของปู่แสง ฝนตกหนักในเย็นวันเสาร์ เสียงฟ้าร้องดังก้อง แต่ภายในบ้านเก่าหลังหนึ่ง ในตำบลบางเตย จังหวัดสมุทรปราการ กลับมีแต่เสียงเคลื่อนย้ายของเฟอร์นิเจอร์ และเสียงพูดคุยของครอบครัวคนหนึ่งที่กำลังจัดของ พี่นัทช่วยยกโต๊ะตัวนี้หน่อยสิ หนักมาก เอิงสาวน้อยวัย 22 ปี ร้องเรียกพี่ชายที่กำลังจัดกล่องหนังสือ นัทชาย หรือพี่นัทวัย 28 ปี ลูกชายคนโตของครอบครัว เดินมาช่วยน้องสาวด้วยสีหน้าเหน็ดเหนื่อย ก็บอกแล้วว่าจ้างคนมาช่วยเหอะ แต่แม่ก็ไม่ยอม บอกว่าเสียเงิน มารสี แม่ของทั้งคู่ วัย 55 ปี ยิ้มขำๆ จ้างคนทำไม ในบ้านมีแรงงานฟรีอยู่3 คน นี่ยังไม่นับพ่อด้วยนะ ธนากร พ่อของครอบครัวกำลังติดตั้งโทรทัศน์ในห้องนั่งเล่น ลูกๆเหนื่อยไปไหม พักกันก่อนเถอะ พรุ่งนี้ค่อยจัดต่อ บ้านหลังนี้เป็นมรดกจากปู่แสง บิดาของธนากร ที่เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อ 6 เดือนก่อน ปู่แสงเป็นคนเดียวที่อยู่ในบ้านหลังนี้มานานกว่า 40 ปี นับตั้งแต่คุณย่าสมหวังเสียชีวิต ครอบครัวของธนากรตัดสินใจย้ายมาอยู่ที่นี่ เพราะบ้านที่กรุงเทพค่าเช่าแพงมาก และบ้านหลังนี้ก็ใหญ่พอจะอยู่ได้สบาย มาลูกๆ มาดูห้องของลูกๆกันเถอะ มารสีพาลูกๆขึ้นไปชั้นบน นัดนอนห้องนี้ เอิงนอนห้องโน้น พ่อกับแม่นอนห้องใหญ่ เมื่อขึ้นไปถึงชั้นบน เอิงสังเกตเห็นห้องหนึ่งที่ประตูปิดสนิท ห้องนี้ห้องอะไรคะแม่ ห้องนั้นเหรอ มารสีหันไปมอง ปู่ใช้เป็นห้องเก็บของ แต่ไม่ค่อยมีอะไร เปล่าๆ เดี๋ยวจะจัดทำเป็นห้องทำงานให้พ่อ เอิงเดินไปเปิดประตูห้องนั้น กลิ่นอับชื้นโชยออกมา ห้องมืดมิด มีแต่ฝุ่นและใยแมงมุม แต่สิ่งที่ทำให้เอิงต้องจ้องมอง คือหิ้งเล็กๆที่มุมห้อง บนหิ้งมีรูปถ่ายขาวดำเก่าๆวางอยู่หลายรูป ข้างหน้ามีถ้วยน้ำเก่าๆ และจานใส่ข้าวที่เหลือแต่เศษอาหารเน่าเปื่อย แม่นี่หิ้งอะไรคะ เอิงถาม มารสีเดินมาดูแล้วสีหน้าเปลี่ยนไป อ๋อ นี่หิ้งผีบ้านผีเรือนของปู่ ปู่เคยเล่าให้ฟังว่าต้องไหว้ทุกวันตรุษ แต่พ่อกับแม่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้ นัดเดินเข้ามาดู ผีเหรอ โบราณจัง ยุคนี้ยังมีคนเชื่อกันอยู่เหรอ เด็กสมัยนี้ มารสีส่ายหัว ปู่กับย่าของลูกเชื่อเรื่องนี้มาก เชื่อว่าวิญญาณของปู่ทวดย่าทวด จะคอยดูแลครอบครัว ถ้าไม่ไหว้ก็จะเกิดเรื่องไม่ดี แล้วปู่ไหว้มาตลอดเหรอคะ เอิงถาม ตอนที่ย่ายังมีชีวิต ปู่กับย่าจะไหว้กันทุกวันสำคัญ แต่พอย่าเสียไป ปู่ก็เริ่มไหว้น้อยลง จนในช่วงท้ายๆที่ปู่ป่วย ก็ไม่ค่อยได้ไหว้เลย เอิงเดินเข้าไปใกล้หิ้งมากขึ้น รูปถ่ายบนหิ้งเป็นรูปคู่ของชายหญิงในชุดไทยโบราณ ดูน่าเคารพ มีรูปปู่แสงและย่าสมหวังตอนหนุ่มสาว และรูปของคนที่ดูแก่กว่า น่าจะเป็นปู่ทวดย่าทวด เขียนชื่ออะไรหรอคะ เอิงอ่านป้ายหมายเล็กๆหน้ารูป ปู่จันย่าบุญ ปู่แสง ย่าสมหวัง นี่รูปปู่ทวดย่าทวดของลูก และปู่ย่าของลูก มารสีอธิบาย ตามความเชื่อเก่าแก่ เขาว่าวิญญาณบรรพบุรุษจะอยู่คอยดูแลลูกหลาน ถ้าลืมเคารพก็จะเกิดเรื่องไม่ดี นัดหัวเราะ งมงายจัง ถ้าเป็นจริง ปู่น่าจะมาทักทายเราบ้างสิ เพิ่งย้ายมาอยู่บ้านปู่ เอิงรู้สึกไม่สบายใจกับคำพูดของพี่ชาย พี่นัทพูดแบบนั้นไม่ดีหรอก ไม่เป็นไรหรอกเอิง มารสีปลอบใจ ปู่เข้าใจ ปู่รู้ว่าเด็กสมัยนี้ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ ธนากรเดินขึ้นมาข้างบน จัดกันยังไงบ้าง เอ๊ะ หิ้งนี้เหรอ ตอนเด็กๆจำได้ว่าปู่เล่าให้ฟังเรื่องนี้บ่อยๆ บอกว่าต้องเคารพบรรพบุรุษไม่งั้นจะมีเรื่อง พ่อเชื่อไหมคะ เอิงถาม ธนากรคิดสักครู่ ก็ไม่แน่ใจ แต่เคารพไว้ไม่เสียหาย ปู่กับย่าเชื่อมาตลอด และครอบครัวเราก็อยู่ดีกินดีมาตลอด แล้วจะทำยังไงดีคะ จะทิ้งไว้หรือเก็บไป เอิงรู้สึกลังเลใจ ปล่อยไว้ก่อนเถิด เดี๋ยวจะค่อยคิด มารสีตัดสินใจ ตอนนี้มาจัดห้องลูกๆก่อน แต่ขณะที่ทุกคนกำลังจะออกจากห้อง เอิงได้ยินเสียงแปลกๆ เหมือนเสียงใครก็ไม่รู้กระซิบ เธอหันกลับไปมองหิ้งบรรพบุรุษ แต่ไม่เห็นอะไรผิดปกติ เอิงมาสินัดเรียก มาแล้วค่ะ เอิงรีบตามออกมา แต่ใจยังคิดถึงเสียงกระซิบนั้น คืนนั้นหลังจากที่ทุกคนเข้านอนแล้ว เอิงนอนไม่หลับ เธอยังคิดถึงหิ้งบรรพบุรุษและรูปถ่ายของปู่ย่าที่ไม่เคยพบ ฝนยังตกอยู่ เสียงฝนกับเสียงลมทำให้บ้านหลังเก่าดูน่ากลัวขึ้น เราวๆตี 2เอิงได้ยินเสียงฝีเท้าเดินไปมาที่ชั้นบน แต่เมื่อเธอลุกขึ้นมาดูก็ไม่เห็นใครเดินอยู่ เธอเดินไปดูห้องพ่อแม่ก็นอนหลับอยู่ ห้องพี่นัทก็นอนหลับเช่นกัน แต่เมื่อเอิงเดินผ่านห้องที่มีหิ้งบรรพบุรุษ เธอเห็นแสงสีเหลืองอ่อนๆส่องออกมาจากใต้ประตู เธอตัวสั่น แต่ก็อยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เอิงค่อยๆเปิดประตู พบว่าไม่มีไฟเปิดอยู่ในห้อง แต่บริเวณหิ้งบรรพบุรุษมีแสงสีเหลืองอ่อนๆลอยอยู่ เธอเดินเข้าไปใกล้ พบว่าจานที่ว่างเปล่าเมื่อเย็น ตอนนี้มีข้าวสารใส่อยู่ และถ้วยน้ำที่เน่าเสีย กลับมีน้ำใสใหม่ เอิงขนลุก เธอรีบปิดประตูและวิ่งกลับห้อง ดึงผ้าห่มมาคลุมศีรษะ หัวใจเต้นแรงมาก เธอพยายามบอกตัวเองว่าอาจเป็นแค่ความฝัน แต่สิ่งที่เธอเห็นชัดเจนมาก เช้าวันรุ่งขึ้น เอิงรีบลุกขึ้นมาดูห้องนั้น เมื่อเปิดประตูทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิม จานว่างเปล่า ถ้วยน้ำเน่าเสีย ไม่มีร่องรอยของสิ่งที่เธอเห็นเมื่อคืน อาจจะเป็นฝันจริงๆ เอิงพึมพำ แต่ใจลึกๆ เธอรู้ว่านั่นไม่ใช่ฝัน ระหว่างอาหารเช้า เอิงพยายามจะเล่าให้ครอบครัวฟัง แต่นัดขัดขึ้น อีกแล้วฝันไปเองแหละ บ้านใหม่มันงี้แหละ จินตนาการไปเอง แต่พี่เอิงจะโต้แย้ง ไม่ต้องคิดมากลูก มารสีปลอบ อาจเป็นเพราะเพิ่งย้ายมาใหม่ จิตใจยังไม่ปรับตัว แต่เอิงรู้สึกว่าสิ่งที่เธอเห็นเป็นสัญญาณอะไรสักอย่าง อาจเป็นการที่บรรพบุรุษต้องการบอกอะไรกับครอบครัว เธอตัดสินใจจะคอยสังเกตดูต่อไป และเมื่อเธอขึ้นไปล้างจานที่ห้องครัว เธอเหลือไปเห็นบางอย่างที่หน้าต่างห้องบรรพบุรุษ เป็นเงาของใครก็ไม่รู้กำลังยืนอยู่ข้างหิ้ง แต่เมื่อเธอหันไปดูอีกทีก็หายไป เอิงรู้แน่ๆว่า เรื่องแปลกๆกำลังจะเกิดขึ้นในบ้านหลังนี้ แล้วมันเกี่ยวข้องกับหิ้งบรรพบุรุษที่ถูกทอดทิ้ง ตอนที่2ของใช้ที่หายไป สัปดาห์แรกที่ครอบครัวของธนากรย้ายเข้ามาอยู่ใหม่ ทุกอย่างดูเป็นได้ด้วยดี พ่อแม่ปรับตัวเข้ากับบ้านใหม่ได้ค่อนข้างง่าย นัดก็หางานทำในพื้นที่ใกล้เคียงได้แล้ว ส่วนเอิงก็เริ่มชินกับบรรยากาศของบ้านเก่า แต่แล้วเรื่องประหลาดก็เริ่มขึ้น เช้าวันจันทร์ เอิงตื่นขึ้นมาอาบน้ำพอไปหาแปรงสีฟันที่วางไว้ข้างอ่างล้างหน้า กลับหาไม่เจอ เธอค้นหาไปทั่วห้องน้ำแต่ก็ไม่มี แม่คะ เห็นแปรงสีฟันหนูไหมคะ เอิงถามแม่ที่กำลังทำกับข้าวในครัว ไม่เห็นนะลูก มันไม่อยู่ที่เดิมเหรอ มารสีตอบ ไม่มีเลยค่ะ หายไปไหนนะ หาใหม่ดูสิ อาจจะหล่นที่ไหนก็ได้ เอิงเลยต้องใช้แปรงสีฟันของแม่ไปก่อน แต่พอเย็น เธอก็พบแปรงสีฟันของตัวเอง วางอยู่บนโต๊ะหิ้งบรรพบุรุษในห้องที่สอง เธอนึกสงสัยมาก เพราะมั่นใจว่าตัวเองไม่ได้เอาไปวางที่นั่น พี่นัทเอาแปรงสีฟันหนูไปวางที่หิ้งบรรพบุรุษทำไมคะ เอิงถาม หา แปรงสีฟันอะไร ฉันไม่ได้ขยับอะไรเลย นัทตอบ จริงๆ นะ อยู่ที่หิ้งนั่นจริง ๆ นัทตามไปดู พอเห็นก็ส่ายหัว เออ มีจริง แต่ฉันไม่ได้เอาไปวางนะ อาจเป็นแม่หรือพ่อก็ได้ แต่เมื่อถามพ่อแม่ทั้งคู่ก็ปฏิเสธ ไม่มีใครยอมรับว่าเป็นคนเอาไปวาง วันถัดมาก็เกิดเหตุการณ์แปลกอีก คราวนี้เป็นหวีของมารสีที่หายไป ตอนเช้ายังอยู่บนโต๊ะเครื่องแป้ง พอเย็นก็ไม่มี แล้วก็ไปปรากฏบนหิ้งบรรพบุรุษเหมือนเดิม นี่มีคนซน มารสีบน ใครเอาของแม่ไปวางที่หิ้งนั่นกันแน่ ไม่ใช่หนูค่ะ เอิงรีบปฏิเสธ ฉันก็ไม่ใช่ นัดโต้ ธนากรก็บอกว่าไม่ใช่ตัวเอง ทุกคนต่างปฏิเสธกันหมด วันที่3กิ๊บติดผมของเอิงหายไป วันที่4ปากกาของนัดหายไป วันที่5นาฬิกาข้อมือเก่าของธนากรหายไป ทุกครั้งของที่หายไป มันจะไปปรากฏที่หิ้งบรรพบุรุษในเย็นวันนั้น เรื่องนี้มันผิดปกติ เอิงบอกครอบครัว ทุกวันมีของหายไป แล้วไปอยู่ที่หิ้งนั่นหมด อาจมีคนแอบเข้ามาในบ้าน ธนากรคิด พรุ่งนี้จะติดกล้องดูสักตัว แต่นัดไม่เห็นด้วย คนขโมยจะเอาของไปวางที่หิ้งทำไม เอาไปขายไม่ดีกว่าเหรอ แถมของพวกนี้ก็ไม่มีค่าอะไร มารสีนิ่งไปสักพัก แล้วพูดขึ้น หรือว่าจะเป็นเพราะหิ้งบรรพบุรุษ แม่หมายความว่าไง เอิงถาม ปู่เคยเล่าว่าถ้าไม่ไหว้ผีบ้านผีเรือน พวกท่านจะไม่พอใจ จะเอาของในบ้านไปไว้ที่หิ้งเพื่อให้ลูกหลานรู้ว่าต้องมาไหว้ นัดหัวเราะเสียงดัง แม่เชื่อจริงๆเหรอ ยุคนี้แล้วนะ ฉันไม่รู้ลูก แต่เรื่องมันผิดปกติ คืนนั้นเอิงนอนไม่หลับ เธอคิดถึงคำพูดของแม่ และนึกถึงเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นตั้งแต่ย้ายมาอยู่ เธอตัดสินใจลุกขึ้นไปดูหิ้งบรรพบุรุษอีกครั้ง เมื่อเดินไปถึงห้องนั้น เธอพบว่าประตูเปิดอยู่ ทั้งที่มั่นใจว่าเย็นนี้ปิดไว้แล้ว เธอเดินเข้าไปใกล้หิ้ง พบว่าของที่หายไปทั้งหมดวางเรียงรายอยู่บนหิ้ง เหมือนมีใครจัดไว้อย่างเป็นระเบียบ แต่สิ่งที่ทำให้เอิงตกใจมากที่สุด คือการได้เห็นเงาของคนสองคนกำลังยืนอยู่ข้างหิ้ง เป็นเงาของชายหญิงสูงอายุ ใส่เสื้อผ้าแบบโบราณกำลังมองมาที่เธอด้วยสายตาเศร้าโศก เอิงอยากจะร้อง แต่เสียงออกไม่มา เธอยืนนิ่งจนกว่าเงาทั้งสองจะหายไปอย่างช้าๆ แล้วจึงรีบวิ่งกลับห้อง เช้าวันถัดมา เอิงเล่าให้ครอบครัวฟัง แต่ก็ไม่มีใครเชื่อ นอกจากแม่ที่เริ่มสงสัย ลูกถ้าเป็นจริงล่ะ เราจะทำยังไงดี มารสีถาม ไปถามยายสมศรีสิคะ เอิงเสนอ ยายสมศรีอายุ 78 ปี เป็นเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ๆ เธอเป็นคนที่รู้เรื่องประเพณีไทยดี เมื่อมารสีกับเอิงไปปรึกษา ยายก็พยักหน้า ใช่แล้ว เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นจริง ยายสมศรีบอก ปู่แสงกับย่าสมหวัง เขาเคารพบรรพบุรุษมาก ไหว้ทุกวันสำคัญ ตอนที่ย่าสมหวังยังอยู่ บ้านหลังนั้นอบอุ่นมาก แล้วหลังจากนั้นล่ะ มารสีถาม ปู่แสงก็เริ่มไหว้น้อยลง เพราะเศร้าโศก ช่วงท้ายก็ไม่ค่อยได้ไหว้เลย บรรพบุรุษเขาเลยไม่พอใจ แล้วต้องทำยังไงคะ ต้องไปไหว้ขอขมา แล้วสัญญาว่าจะไหว้อย่างสม่ำเสมอ ถ้าไม่งั้นเรื่องแปลกๆจะเกิดขึ้นเรื่อยๆ จนกว่าจะเกิดเรื่องใหญ่ เรื่องใหญ่ยังไง ยายสมศรีหน้าเศร้า อาจจะมีคนในบ้านเจ็บป่วย หรือเกิดเหตุไม่ดี บรรพบุรุษเขาจะแสดงอำนาจให้เห็น เอิงกับมารสีได้ยินแล้วขนลุก พอกลับถึงบ้าน ทั้งคู่รีบเล่าให้นัดกับธนากรฟัง งมงายจัง นัดยังคงไม่เชื่อ ของหายเพราะมีคนเอา ไม่ใช่เพราะผี แต่ธนากรเริ่มครุ่นคิด ลองทำดูไม่เสียหาย ถ้าเรื่องแปลกๆหยุดก็แสดงว่าจริง คืนนั้น มารสีตัดสินใจเอาผลไม้กับน้ำไปไว้ที่หิ้งบรรพบุรุษ แล้วจุดธูปไหว้ เธอกราบลงแล้วพูด ปู่จันทร์ย่าบุญ ปู่แสง ย่าสมหวัง หลานมาขอขมา ที่ลืมมาไหว้ท่าน หลานจะไหว้อย่างสม่ำเสมอ ขอให้ท่านอย่าโกรธ หลังจากนั้นครอบครัวก็รอดูจะเกิดอะไรขึ้น แต่แทนที่เรื่องแปลกจะหยุด กลับยิ่งเกิดขึ้นมากขึ้น และรุนแรงขึ้น เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นในคืนถัดมาทำให้ทุกคนในบ้านตกใจกันใหญ่ ตอนที่ 3 คืนที่ไฟดับ หลังจากที่มานสีไปไหว้หิ้งบรรพบุรุษแล้ว ครอบครัวของธนากรหวังว่าเรื่องแปลกๆจะหยุด แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนั้นกลับทำให้ทุกคนตกใจกว่าเดิม ราวๆเที่ยงคืน ไฟฟ้าในบ้านดับหมด ทั้งๆที่ไม่มีฝนตก ไม่มีลมแรง เอิงตื่นขึ้นมาในความมืดมิด เธอหาโทรศัพท์มือถือเพื่อใช้ไฟฉาย พอเปิดดูก็พบว่าเวลาแสดง 12.00 ตรง เธอได้ยินเสียงฝีเท้าเดินไปมาที่ชั้นบน เป็นเสียงคนหลายคน เดินไปเดินมาอย่างไม่หยุด เอิงลุกไปเปิดประตูห้อง เรียกครอบครัว พ่อคะ แม่คะ ไฟดับ รู้แล้วลูก เสียงธนากรตอบจากห้องใหญ่ อาจเป็นไฟฟ้าเสีย เดี๋ยวรอให้สว่างแล้วค่อยไปดู พี่นัทตื่นไหมคะ เอิงเรียกพี่ชาย ตื่นแล้วไฟมันดับหมด นัทตอบ แต่ขณะที่ทุกคนกำลังคุยกัน เอิงก็สังเกตเห็นแสงสีเหลืองอ่อนๆส่องออกมาจากห้องที่มีหิ้งบรรพบุรุษ เหมือนมีคนจุดเทียนอยู่ข้างใน ทุกคนดูสิคะ ห้องนั้นมีแสงไฟ ทุกคนเดินออกมาจากห้อง พอเห็นแสงที่ส่องออกมาจากห้องบรรพบุรุษ ก็ต่างตกใจกันหมด ใครไปจุดเทียนที่นั่น ธนากรถาม ไม่มีใครเลยค่ะ เอิงตอบ งั้นเราไปดูกัน มานสีเดินนำ เมื่อเปิดประตูห้องนั้นออก ทุกคนต่างอ้าปากค้าง บนหิ้งบรรพบุรุษมีเทียนสองเล่มจุดอยู่ มีข้าวสวย น้ำ และผลไม้วางเรียงรายอย่างเป็นระเบียบ ทั้งๆที่ไม่มีใครเอาไปวาง นี่มันเป็นไปได้ยังไง นัดพึมพำ แต่สิ่งที่น่าตกใจกว่านั้น คือในแสงเทียนที่ริบหรี่ ทุกคนได้เห็นเงาของคนสี่คนกำลังยืนอยู่รอบหิ้ง เป็นเงาของชายหญิงสูงอายุสองคู่ ใส่ชุดไทยโบราณกำลังหันมองพวกเขาด้วยสายตาเศร้าโศก ปู่ ย่า เอิงกระซิบ เงาทั้งสี่ขยับไปมาช้าๆ เหมือนกำลังพยายามสื่อสารอะไรบางอย่าง แต่ไม่มีเสียงออกมาเลย มีแต่บรรยากาศเศร้าโศกที่ทำให้ทุกคนในครอบครัวรู้สึกหดหู่ใจ มานสีค่อยๆเดินเข้าไปใกล้หิ้งแล้วกราบลง ปู่ย่าครับ หลานมาแล้ว หลานขอโทษที่มาไหว้ท่านช้า เงาทั้งสี่ขยับเข้ามาใกล้กว่าเดิม แต่ยังคงไม่มีเสียง ธนากรเดินตามแล้วกราบลงข้างมานสี ผมธนากร ลูกชายปู่แสง ผมขอโทษที่ไม่ได้มาดูแลหิ้งท่าน เอิงกับนัทก็เดินเข้าไปกราบด้วยทั้งที่นัทยังไม่เชื่อเต็มที่ แต่สถานการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้เขาไม่อาจปฏิเสธได้ หลานเอิงค่ะ เอิงแนะนำตัว หลานนัทครับ นัทตามไป เมื่อทุกคนกราบเสร็จ เงาทั้งสี่ก็เริ่มจางลงอย่างช้าๆ แต่ก่อนที่จะหายไปหมด เงาหนึ่งในนั้นได้ชี้ไปที่มุมห้อง ซึ่งมีตู้เก่าๆวางอยู่ ปู่ชี้ไปที่ตู้ เอิงบอก ธนากรเดินไปเปิดตู้ ข้างในมีหนังสือเล่มหนึ่งเก่าๆ คล้ายสมุดบันทึก เขาหยิบออกมาดู นี่ลายมือปู่ ธนากรพูด เป็นบันทึกเรื่องพิธีกรรมต่างๆ เขาเปิดหนังสือดู ข้างในเขียนด้วยลายมือที่สวยงาม บันทึกเรื่องการไหว้บรรพบุรุษ วันที่ต้องทำพิธีและวิธีการต่างๆ ปู่เขียนไว้ว่าต้องไหว้ทุกวันขึ้นเดือน วันแรม และวันสำคัญต่างๆ ธนากรอ่าน ถ้าไม่ไหว้บรรพบุรุษจะไม่พอใจ และจะแสดงอำนาจเพื่อเตือน แสดงอำนาจยังไง มารสีถาม ธนากรอ่านต่อ เริ่มจากเอาของไปวางที่หิ้งแล้วจะทำให้ไฟดับ สิ่งของเคลื่อนที่ หากยังไม่หยุดจะเริ่มทำให้คนในบ้านป่วย นัดขนลุก งั้นเรื่องที่เกิดขึ้นทุกอย่าง เป็นเพราะเราไม่ไหว้บรรพบุรุษ เอิงพูดจบ ขณะที่ทุกคนกำลังอ่านหนังสือ ไฟฟ้าในบ้านก็เปิดขึ้นเอง แต่เทียนบนหิ้งยังคงจุดอยู่ ของที่วางอยู่บนหิ้งก็ยังอยู่เหมือนเดิม ปู่ย่าต้องการให้เราทำตามนี้ มารสีพูด ธนากรพลิกไปหน้าถัดไป ปู่เขียนไว้ว่า ถ้าต้องการให้บรรพบุรุษสงบใจ ต้องทำพิธีเรียกขวัญกลับบ้าน แล้วสัญญาจะไหว้อย่างสม่ำเสมอ พิธีเรียกขวัญกลับบ้านคืออะไร เอิงถาม เป็นพิธีโบราณ เพื่อเรียกวิญญาณบรรพบุรุษให้กลับมาพักผ่อนอย่างสงบ ธนากรอธิบาย ปู่เขียนไว้ว่าต้องเตรียมของไหว้ จุดเทียนแล้วท่องคำอธิษฐาน นัดที่เพิ่งเชื่อเรื่องนี้ถามขึ้น แล้วถ้าเราไม่ทำล่ะ ธนากรอ่านต่อในสมุดบันทึกแล้วหน้าซีด ปู่เขียนว่าหากไม่ทำพิธี บรรพบุรุษจะโกรธมากขึ้น อาจทำให้คนในครอบครัวเจ็บป่วยหนัก หรือเกิดอุบัติเหตุ ทุกคนเงียบไป บรรยากาศในห้องหนักอึงงั้นเราต้องทำพิธีนี้ มารสีตัดสินใจ ไม่อยากให้เกิดเรื่องร้ายกับใครในบ้าน แต่จะทำยังไงคะ เอิงถาม ธนากรพลิกดูในสมุดบันทึก ปู่เขียนขั้นตอนไว้หมดเลย แต่ต้องเตรียมของหลายอย่าง และต้องทำในวันที่เหมาะสม วันไหนเหมาะสม วันพุธหรือวันเสาร์ที่มีพระจันทร์เต็มดวง เอิงดูปฏิทินบนโทรศัพท์ พรุ่งนี้วันเสาร์แล้วก็เป็นวันพระจันทร์เต็มดวงพอดี งั้นพรุ่งนี้เราจะทำพิธีนี้ ธนากรประกาศ คืนนั้นทุกคนนอนไม่หลับ ใครต่อใครต่างกังวลว่าพิธีพรุ่งนี้จะเป็นยังไง และจะทำให้ปัญหาจบลงหรือไม่ แต่สิ่งที่ไม่มีใครรู้คือ การทำพิธีเรียกขวัญกลับบ้าน จะทำให้ทุกคนได้เรียนรู้สิ่งใหม่เกี่ยวกับครอบครัว และความสำคัญของการเคารพบรรพบุรุษ เพราะในคืนสุดท้ายนี้ บรรพบุรุษจะแสดงให้เห็นว่า พวกท่านไม่ได้โกรธ แต่เป็นเพราะความเหงาและต้องการให้ลูกหลานจำได้ว่า ครอบครัวคือสิ่งสำคัญที่สุด ตอนที่ 4 พิธีเรียกขวัญกลับบ้าน วันเสาร์เย็น ครอบครัวของธนากรเตรียมพิธีเรียกขวัญกลับบ้าน ตามที่ปู่แสงเขียนไว้ในสมุดบันทึก ทุกคนช่วยกันเตรียมของไหว้ ได้แก่ข้าวสวย4จาน น้ำใส4แก้ว ผลไม้ ดอกไม้ ธูป เทียน และหมากพลู มารสีซื้อผ้าขาวมา4ผืน เพื่อปูบนหิ้งบรรพบุรุษ ส่วนเอิงก็ทำความสะอาดห้องให้เรียบร้อย นัดกับธนากรจัดแสงไฟให้เหมาะสม เพื่อให้บรรยากาศในห้องดูศักดิ์สิทธิ์ ตอนเย็นพระอาทิตย์ใกล้จะตก ครอบครัวทั้งหมดรวมตัวกันที่ห้องบรรพบุรุษ ธนากรถือสมุดบันทึกของปู่เพื่ออ่านขั้นตอนการทำพิธี เริ่มด้วยการจุดเทียนสี่เล่ม แล้วจุดธูปธนากรอ่าน เอิงจุดเทียนวางไว้สี่มุมของหิ้ง แล้วจุดธูป9ดอก มารสีจัดข้าวสวยและน้ำไว้อย่างเป็นระเบียบ ขณะที่นัดวางผลไม้และดอกไม้ ขั้นตอนต่อไปให้ทุกคนกราบ3ครั้ง แล้วเรียกชื่อบรรพบุรุษ ธนากรอ่านต่อ ครอบครัวทั้งหมดกราบลงพร้อมกัน ธนากรเป็นคนเรียกชื่อ ปู่จัน ย่าบุญ ปู่แสง ย่าสมหวัง ลูกหลานมาเรียกท่าน ขอให้ท่านกลับมาพักผ่อนอย่างสงบ หลังจากเรียกชื่อเสร็จ บรรยากาศในห้องเริ่มเปลี่ยนไป อากาศเย็นลง แสงเทียนริบหรี่ และทุกคนก็รู้สึกว่ามีใครกำลังเข้ามาในห้อง เงาของคนสี่คนค่อยๆปรากฏขึ้นรอบหิ้ง แต่คราวนี้เงาพวกนั้นดูสงบและอ่อนโยนกว่าเดิม ไม่มีความเศร้าโศกเหมือนที่ผ่านมา ตอนนี้ให้ท่องคำอธิษฐาน ธนากรอ่านคำอธิษฐานในสมุดบันทึก ขอให้บรรพบุรุษทุกท่านได้รับความสงบสุข ขอให้คุ้มครองลูกหลานให้อยู่เย็นเป็นสุข ลูกหลานสัญญาว่าจะไม่ลืมท่าน จะไหว้ท่านอย่างสม่ำเสมอ และจะรักษาประเพณีไว้ เมื่อท่องคำอธิษฐานเสร็จ สิ่งที่น่าอัศจรรย์ก็เกิดขึ้น เงาทั้งสี่เดินเข้ามาใกล้ครอบครัวมากขึ้น และในแสงเทียนที่อ่อนโยน ทุกคนได้เห็นใบหน้าของบรรพบุรุษอย่างชัดเจน ปู่จันและย่าบุญดูแก่และใจดี มีรอยยิ้มอ่อนโยนบนใบหน้า ส่วนปู่แสงและย่าสมหวัง ดูเหมือนตอนที่ยังหนุ่มสาว ใส่ชุดไทยสวยงาม ทั้งสี่คนต่างยิ้มให้ลูกหลานด้วยความรัก เอิงน้ำตาไหล ปู่ย่าหนูขอโทษที่ไม่รู้จักท่าน ปู่แสงเดินเข้ามาใกล้ แล้วทำท่าลูบหัวเอิง ถึงแม้จะจับต้องไม่ได้ แต่เอิงรู้สึกถึงความอบอุ่น ย่าสมหวังมองมาที่มารสี แล้วพยักหน้าให้ เหมือนกำลังบอกว่าเข้าใจและไม่โกรธ ปู่จันกับย่าบุญเดินไปหาธนากรและนัด แล้วยกมือไหว้ เป็นการแสดงความเคารพซึ่งกันและกัน ข้อสุดท้ายให้สัญญาต่อหน้าบรรพบุรุษ ธนากรอ่านในสมุดบันทึก ทุกคนในครอบครัวจับมือกัน แล้วพูดพร้อมกัน เราสัญญาว่าจะไหว้ท่านทุกวันสำคัญ จะไม่ลืมท่าน และจะรักษาความรักความสามัคคีในครอบครัวไว้ เมื่อสัญญาเสร็จ บรรพบุรุษทั้งสี่ร่วมกันไหว้ครอบครัว แล้วค่อยๆจางหายไปอย่างสงบ แสงเทียนส่องแสงอบอุ่น และความรู้สึกหนักใจที่มาหลายวันก็หายไป หลังจากพิธีเสร็จสิ้น บ้านกลับมามีบรรยากาศอบอุ่นเหมือนเดิม เรื่องแปลกๆก็หยุดเกิดขึ้น ของใช้ไม่หายไปอีก ไฟฟ้าก็ไม่ดับ ทุกอย่างกลับเป็นปกติ นัดที่เคยไม่เชื่อเรื่องผี ตอนนี้เปลี่ยนความคิด ผมขอโทษที่พูดจาไม่เหมาะสม ตอนนี้ผมเชื่อแล้วว่าบรรพบุรุษมีจริง และท่านรักเรา เอิงยิ้ม หนูรู้สึกว่าบ้านหลังนี้อบอุ่นขึ้นมาก เหมือนมีปู่ย่าคอยดูแลเรา มารสีพยักหน้า ตั้งแต่นี้ไปเราจะไหว้ปู่ย่าทุกวันสำคัญ และจะสอนลูกหลานรุ่นหลังให้รู้จักเคารพบรรพบุรุษ ธนากรเก็บสมุดบันทึกของปู่ไว้ในตู้อย่างระมัดระวัง นี่เป็นมรดกที่มีค่ามาก ไม่ใช่แค่ทรัพย์สิน แต่เป็นภูมิปัญญาและวัฒนธรรมของครอบครัว สัปดาห์ถัดมา ครอบครัวจัดงานบุญปู่ย่า เชิญเพื่อนบ้านมาร่วมไหว้บรรพบุรุษ ยายสมศรีมาร่วมงานด้วย เธอยิ้มเมื่อเห็นหิ้งบรรพบุรุษที่ถูกจัดแต่งอย่างสวยงาม ปู่แสงและย่าสมหวังคงดีใจมาก ที่เห็นลูกหลานกลับมาเคารพท่าน ยายสมศรีพูด นับจากวันนั้น ครอบครัวของธนากรมีความสุขมากขึ้น งานการก็ราบรื่น สุขภาพแข็งแรง และที่สำคัญคือ ทุกคนรู้สึกถึงความอบอุ่นของครอบครัวมากขึ้น เอิงเรียนรู้เรื่องประเพณีไทยมากมาย ทั้งการทำบุญ การไหว้ผีบ้านผีเรือน และความสำคัญของการเคารพบรรพบุรุษ เธอตั้งใจจะสืบทอดความรู้เหล่านี้ต่อไป นัดเปลี่ยนจากคนที่ไม่เชื่อเรื่องผี กลายเป็นคนที่เคารพประเพณี เขาศึกษาเรื่องวัฒนธรรมไทยมากขึ้น และภูมิใจในรากเหง้าของตัวเอง ส่วนธนากรกับมารสีก็รู้สึกว่าการย้ายมาอยู่บ้านปู่เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง ไม่เพียงประหยัดเงิน แต่ยังได้ใกล้ชิดกับบรรพบุรุษ และเรียนรู้คุณค่าของวัฒนธรรมไทย ทุกคืนก่อนนอน เอิงมักจะไปดูหิ้งบรรพบุรุษ เธอรู้สึกว่ามีคนคอยดูแลปกป้องทำให้นอนหลับสบาย บางครั้งเธอเห็นแสงอ่อนๆรอบหิ้ง แต่ไม่ใช่แสงที่น่ากลัว แต่เป็นแสงที่อบอุ่นและให้กำลังใจ นี่คือบทเรียนสำคัญที่ครอบครัวของธนากรได้เรียนรู้ ว่าการเคารพบรรพบุรุษและรักษาประเพณีไม่ใช่เรื่องงมงาย แต่เป็นการแสดงความกตัญญูและการรักษาสายใยครอบครัวให้แน่นแฟ้น และเรื่องราวของผีบ้านผีเรือนในบ้านหลังนี้ ก็กลายเป็นเรื่องเล่าที่จะสืบทอดไปยังลูกหลานรุ่นต่อรุ่น เพื่อให้ทุกคนได้เรียนรู้ว่า ความรักและความเคารพต่อบรรพบุรุษ คือรากฐานที่สำคัญของครอบครัวไทย
นี่คือจุดจบของเรื่อง เสียงเรียกจากหิ้งบรรพบุรุษ เป็นอย่างไรบ้างครับ น่าติดตามไหม เรื่องเล่าคืนนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อหลอกให้กลัวอย่างเดียว แต่เป็นการนำเสนอความเชื่อเรื่องผีบ้านผีเรือน ที่เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมไทยเรา การเคารพบรรพบุรุษ การรักษาประเพณี และความสำคัญของครอบครัว เป็นคุณค่าที่ควรสืบทอดต่อไป ไม่ว่าเราจะเชื่อเรื่องผีหรือไม่ แต่การมีความกตัญญูต่อผู้ที่ล่วงลับไป คือสิ่งที่สวยงามในวัฒนธรรมไทย ถ้าใครมีเรื่องเล่าสยองขวัญที่มีความเชื่อทางวัฒนธรรมอยู่ เล่ามาได้ในคอมเมนต์นะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามช่องเรื่องเล่าดึกดื่น เพื่อไม่พลาดเรื่องเล่าน่าขนลุกในคืนถัดไป สวัสดีครับ ฝันดีนะครับทุกคน